ครับสวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยว ตอบกัน ก็วันนี้ทักษะก็กลับมาบ้านพ่อเลยนะครับ แต่คลิปเสียดายยังไม่ได้ตัดต่อเลยอ่ะ ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปเลย เพราะว่าช่วงนี้ทักษะก็ไม่ค่อยว่างด้วยเนาะก็ว่าอย่างนั้นเนาะ ก็ทักษะก็ ตอนนี้ทักษะก็อยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่ห้องครับตอนนี้ทักษะก็อยู่ห้อง ก็กำลังจะตัดคลิปลง YouTube ให้นะครับก็คลิปนี้นะไม่ตัดนะครับเพราะว่าลงท่านี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเขามีคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ต้องตัดนะครับ <laughs> เพราะ ช่วงนี้ทักษะ ก็ช่วงนี้ทักษะก็ไม่ค่อยมีอ่ะดับไฟดับ ก็ช่วงนี้ทักษะก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะคลิปไหนกับอะไรอีกนะครับก็ FC ตามสัญญานะว่าทักษะกันเรื่องคลิปให้เยอะๆมากที่สุดนะ <laughs> ก็ลงให้มากที่สุดนะครับก็สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าทักษะลงเพจได้ไหมก็ไม่ได้ลงนะครับเพจก็ลงแต่ YouTube เพจเอาไว้ลงคลิปที่ตัดแล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่ไม่ตัดมันลงไม่ได้นะครับก็ เพจมันต้องเป็นคลิปที่ดังเดิมเหมือนกันครับ <laughs> อยู่กับใครครับคนเดียวครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตับกัน นี่ครับอยู่คนเดียวครับอยู่กับไฟเทค นี่แล้วก็ห้อง <laughs> มาเอาใหม่ นอนกับใครครับคืนนี้ก็ต้องนอนกันเดียวสิเรามีห้องส่วนตัวไว้มีเอาไว้นอนกันเดียวสิ <laughs> แล้วมีคนถามว่าไฟเทคเนี่ยเก็บอีกไหมก็ไม่ได้เก็บแล้วนะครับก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับก็ นอนกี่โมงครับเดี๋ยวก็นอนแล้วครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ลงเลยครับสวัสดีครับ